เป็นเสาเป็นเสาเบิ่งเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเป็นจามเสาตังเเ้งกีดอยู่ว่ามหัศจัเนาะทุกคนเนาะเพื่อจะมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้ทุกคนบ้านน้ำประเคตเมืองเวลาบุรีแห่งสวาารรค์เทศทุกคนเนียตอนนี้เอาเดินทางมานะบ้านน้ำประเคศแต่เอามาเห็นนะหินตัวนี้นี่ หินสามเสาเขาเอินว่ะตามที่เฮาอนะเคยเบึงข้าวมาเขาเคยออกกันนะข้าวอยู่เมืองวิลาบรีนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเขาจะอธิบายให้ฟังว่าเส้นทางนี้มันไปหอดที่เลยที่เลยนะทุกคนทางนี้นะเป็นทางอันนะไปวิละทางนี้นะไปทางนี้นะเมื่อี้นะเข้ามาแต่วิละพุ้นเข้ามาแต่วิละพุนเข้ามาละขี่รถมาละเขาเห็นหินสามเสานี้นี่หินสามเสานี่เขาเอินหินสามเสาว่าอยู่นี่อยู่นี่ ้า็เคยได้ยินข้าวอยู่แต่ว่าขามีหิวจักเนาะแต่ว่าเส้นทางนี้ไปหอดนะนำบ้านน้ำประเคนไปอีกจังหน่อยก็หอดนะทุกคนเป็นหมู่บ้านที่ว่าห่างไกลจากตัวเมืองประมาณส4ี่กิโลทุกคนเลยประมาณนี้แหละขาเบิ่งป่าอยู่แต่ทางเว้คทุกคนนี่ขามาแล้วขาเห็นนะัน mm hmm. น่ะหินสามเสานี้เดี๋ยวเขาจะเลาะให้ทุกคนเบิ่งแนละ้วทุกคน,น,นวันนี้ขาก็มาสายเดียวคือเก่าทุกคนเลยนทุกคนเบิ่งเน่ยเนาะ มันจะมีมีมันจะมีได้อนนาผ่าหรือว่าน่วยผู้อยู่นี่เลยไหมันจะเป็นหินแม่ว่าสามเสานี่อันนี้อันนี้เสาหนึงอันนี้เสาหนึงอันนี้ก็เสานึงแต่ว่ามันฮักมันเพีมันพังไปตามอนายุคตามสมัยหรือว่าน่าจะทึกอันน่ะทรงอันน่ะทรงข้ามปีเจ็ห้า ทุกคนเลยพันก็ร้อยเจ็ด้มห้าเนาะทุกคนน่าจะประมาณนั้นแหละทุกคนเลยยิงตามมานะข้าเจ้าบอกมาหานะถึกอนนะยนยิง่งถึงยนยิง่งมันก็เลยหักลงแต่ก้านี่มันสูงเลยทุกคนเป็นสิบสิบปลายเมตรพื่อได้ฮอตสิบเมตรพื่อได้ทุกคนเลยนี่เนาะเป็นเสาเป็นสเนสาเสาเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนเบินน่งเนาะนี่มันก็นจะเป็นเสาอันนี้ก็ย่างลงเลยที่ตัวนี้ประมาณ ัตวกังนี่ยัง,ยงลงเลยอ,อยู่ประมาณน่าจะประมาณตอนนั้นไปหันประมาณจีดแปดเมตรทุกคนเลยตอนนั้นไปหันแต่ว่าเสาเตัวนี้นมันง่ายกมูมูตัวเหนือนี่ง่ายกูมูตัวนี้นะนี่เขาจะเลาะเบิง่งบิหวนมันเนาะแถวหินมันตกลงมาเพราะว่าม,มันถือย่นยิ่งขาวาสนะนะตามเขาวาสนะน่ะนี่มันตกลงมาในี่เศษหินมันตกลงมา มาเบิ่งทางนี้นี่มันไม่ได้พดูไม่ได้พาไปเลยได้ทุกคนเลยพูพาไปเลยก็ไม่ได้แล้วนี่นะนี่นี่พูน,นอดพูนแหละเนาะนี่มาทางนี้กันเลยน,นี่มันไม่ได้พูดไ,ได้พาได้เป็ี่ยนป้าไม้ธรรมดานี่นี่เป็นป้าไม้ธรรมดาเนี่ยี๋ยนะทุกคนเอามาเบิ่งทางนี้นอย่างเราเบิ่งมันป๊บซีมันก็ข้ากับไปได้ทุกทุกเจดทุกมุม นนเพิ่งดินนี่เนาะดินนี่เอาเพิ่งจ็กดินนี่กันหูนี่กันเพราะเป็นผู้เป็นผามันต้องนี่อน,น้ำหินเป็นผู้เป็นผ้าน้ำหินนี่ก็ได้ต้องมีหินน้ำอันนี้โบมี่มีมี่เลยทุกคนเลยนี่นี่อันนี้ก็เป็นหินนี่นะหินข้างแน่เลยทุกคนเลยบนนยึงนี่เนาะนี่เป็นหินแท้ๆเลยทุกคนเลย หินแบบยึคือแบบอยู่ผ่านนะแต่ว่าตามที่เขาว่านะ่เขาเอามาแต่บ้านเปลือกบ้านบ้านเปลือสินา้าสงูงเงินสูงยุกอย่างสิเขาว่ามันก็มีประวัติมันอยู่แต่ว่าเขาเขามีหัวจักปเปลือทุกคนเนะ่ยประวัติมันเท่ากับมีเห็นชาวบ้านมาอยู่นี่เขาก็ไม่ได้ถามแต่ว่าเขาก็ ู้จักรขาข้าว่าเขาเอินว่าหินสามเสานี่นะหินสามเสาเสาเหื่นนะนะทุกคนเลยบรลิเวียนอหอมไปทุกคนอันนี้ก็ต้นไม้ญ่นี่นะมันไม้ไงนะปุ้นไงขนาดรถดปูนทุกคนนี่ตดแถวนี้เป็นป้าอันนะป้านไม้นี่นะน่าจะเป็นน้ำไม้นไม้บ่ง่ะรือว่านไม่ปเือทุกคน đây. นี่มาเทา่านี้ไม่ได้ได้นะ มาแถวนี้มไีได้ได้หินนะไม่หินแน่นนะ <S <S ออกกับเป็นตืง,งขึดนนาทุกคนเลยเพราะว่าบร,บริเวณอ้อมห้อมมันไม่ได้เลยหินนะมันได้ตัวนี้นได้ทัานี้เป็นสามเสาตั้งเกเดอยู่นะมันเป็นแบบว่ามหัศจรรย์นะทุกคนเนาะก็เพื่อยจะมาเบิ้งก็มาเบิงบเบ้งได้ทุกคนอยู่นะอนาขีบ้านน้ำปะระคยน เมืองวิลาบุรีแพียงสุวรรณเกษทุกคนเลยทางข้ามาก็มีไก่ประมาณประมาณนานาสี่กิโลเ้าห้ามานี่นะแต่ห้ายังมีท่านหอดอยู่บ้านเราแต่ว่าห้ามาเห็นแล้วนะ่ะหินอันนี้ก้อนบริเวณออมหอบมันไม่ได้ได้ผปล่อเลยได้ไม่ได้หินไม่ได้ผปล่อได้แถวนั้นเป็นป่าไม้หุนแบบธรรมชาติแบบธรรมดาปกติแบบมานี่มันเป็นหินนี่ทางนี้ทางหลังมันนี่นะ ตามที่เขาบอกนะย่นยิ่งแล้วมันตกลงมานี่นะอันเช่นน้อยๆมันนี่นี่มันหักมันหักลงมาปกติแต่เก่าแต่เขาออกมาตังห่อนบินมันเป็นสามเสาตังกีเดียดสามเสาเท่านั้นไม่ได้อน่ะเสาอื่นมาปนเลยนี่ทุกคนเอาเบิ้งกันทางรูมันเนาะแบบมันยึดอ่แบบเป็นต่อไม่เลยนะเท่ากับงืดเนนี่แบบมันนยอ้อแบบ นี่คือกงไม้หึนนั่นนะนีะน่ผู้สามเสากีเด้ยอยู่นี่ช่างนี้กะถือโยนยิงแล้วมันหักมันเท่ลงอย่นี้ปกติมันก็นได้แต่าสามเสาอันนี้กะเสียหรือมันตกลงมาอันนี้จนกองไม้จนอ,อ้อปุงเฉยเลยอันนี้ก็แม้หินได้นี่ก็ห,หินนี่ทุกคนโอ้โหทักหลายทักหลายทุกคนเลย เส้นทางก็คือทางทุกคนเลยอันทางทางนี้นะฝา่ทางอันนั้นรถเข้านี้นะเป็นทางออกไปเชวิละไปทางนี้น่ะไปทางนี้นะเป็นทางเข้าไปบ้านนาปะเค้อยูก็คือทางเลยทุกคนจากวิละมาพีนี่ยประมาณ14กิโลทุกคนเอาเบิปลไปนะ นี่ก็หินที่ห่าวาวนั่นแหละหินสามเสาเนี่ยงามๆทุกคนเลยนี่งามเลยอันนี้ความใหญ่มันนี่เยาวาวอ้อมหอบเลยนี่ยี่หอดอานน่ะสิบเมตรเพื่อนนี่เลยอ้อมหอบเทอ้อมหอบเลยนะอาจารย์มันก็เสามันใหญ่เลยทุกคนเลยนี่โอ้ กีทูดเดืว่าไม่เอ็นห้างเซอทุกคนได้ห้างกีทูดผมอยู่นี่นี่เป็นกีทูดนี่เอ็นมันไม่เอ็นห้างเซอทุกคนงามมานะน่าจะเป็นเดือนสี่เดือนห้าเขามาไว้นี่นะเพราะว่าโซงนั้นมันเป็นหน,นามือ้อปีใหม่เขาก็มาเที่ยวมาดินทุกคนเมากาบมาไว้เนาะ ถือว่าช่วงเดือนสามขเขาน่าจะมาเนี่ยนะยังไม่ไหม่ช่วงเดือนสามว่าไม่สามคำนะเขาน่าจะมาดินน้อยคนได้จะมาได้กลับไปอนหินตัวนี้เนะี่ยอาณาจักประวัติเขาว,าวา้ามากอนณาเมืองว่างจะเก่าเคยมีหินสามเสาน้ำเก่าแค่เขาเอินมาหานะนี่แหละหินสามเสาทุกคนเลยเขาก็หูจักตัวท่อนี้ทุกคนเขาก,ากก็มีใูจักลึกๆกปเลย แต่ว่าหินนี้เขาเอามาตั้งแต่อนนะ่ปะลปลยเรืเอบ้านบานปลยเรวันหน้ามัานน,นักกิ่งบหมล้วนตนไหนนี่แหละทุกคนเอาก็มีู้จักไปเลยนะยูจักเดีว่าหินสามเสาน้ำเก้าแค่เคยเอินมาตแต่แต่ยุคเมืองวังอังคำทุกคนเลยอันนี้กกงไม้มันบังมืดปกติมัน แต่เก่า,ายังมีทันในกุ้งไม้หลายนะมันจะเห็นวิวมันงามกว่านี้ทุกคนอันนี้มันอยู่หลายปีแต่กุ้งไม้ก็บังมืดมันมีเห็นวิวมันงามไปเลยอ,อันนั้นฮามีเห็นอันน่ะหินเป็นซามเสาคักปลยเลอหเห็นแต่ซองเสานี้อันน่ะเป็นอันนเป็นตะเบิ้งเน่แล้วก็ง,งามเน่ทุกคนนี่เขาเอาหินมาน่าจะเจออันนั้นบอนกลับใบบ่อหรือว่าบอลปลเินทุกคนน่าจะได้ถ้าบอเขอเจเอ ตัวเขาเยอะอิกอันนะให้แรงท่องเที่ยวให้เฮนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมนะทุกคนเนาะเอา้าทุกคนตอนนี้ฝนเริ่มลิ่นลงม,มาเลยเฮาเดี๋ยวเฮาจะไปก่อนทุกคนเนะยานฝนทำกะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้พี่เท่งชนิดทุกคนนะเนาะยวเขาจะบางที่ก็เขาจะไปบ้านน้ำประเทนบางทีก็เขาไปน่าจะได้องอมือนะทุกคนเนาะยานฝนตกแห้งเฮาก็ได้